ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อวันนี้เราก็เดินทางนะครับได้รับคำสั่งจาก ลุงช่างใหญ่นะครับ
ครับผม
ให้มา ประสานนะครับไวเมดทางร้าน หจกนะครับหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดที่ ทางมาอำเภอบ้านม่วงนะครับตอนนี้ก็ มาถึงร้านนะครับมาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นที่เรียบร้อยแล้วอืม
นะครับกับไทยบ้านนอกเด้อนะครับก็จะเข้าไป
ครับสบายดีครับผม
ติดต่อนะครับกับ ทาง ออฟฟิศนะครับ
ครับผม
ออฟฟิศ ประสาน นะครับไวเมดนะครับก็จะพากัน ลงไปติดต่อ
ครับ
เดี๋ยวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ร้านนะครับ อันนี้ก็ไทยบ้านนอกเด้อนะครับไทยบ้านนอกเด้อ
สบายดี
ไวเมดไวเมด
โอ้ครับครับครับ
อ่า นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทาง
ต้องหากล้องมาเห็นเพราะกล้องผมหาย
นี่นะครับ ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะครับ จะมี มีออฟฟิศนะครับออฟฟิศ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  ออฟฟิศนี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ ถึงแล้วนะครับ
ครับผม เอาอย่างดีเลย
การทางแล้วก็เดินทางมาถึงร้านนะครับตอนนี้ก็กำลังติดต่อนะครับไว้เมียครับกับ
งั้นก็เอาตามที่เรามี
เจ้าหน้าที่ครับ
ตามที่เรามี
ทางร้านพนักงานนะครับพนักงาน
ครับครับ
ของร้านนะครับ
แล้วความหนา ตามนี้เนาะแต่ถ้าแปดสิบแปดก็มันจะเม็ด เจ็ดสี่มีอยู่ โอ้เม็ดที่เป็นโอ้ตัวเส้นย่อยเนี่ยเคยเห็นเอา เอาตัวนี้ละ แล้วก็อันนั้นไอ้ สายยางสีขาวๆที่เอาไปปรับระดับน้ำนะ เอาสิบห้าเมตร ใบเสร็จครับอันนั้นเต็มรูปแบบเด้อภาษีด้วย ครับผม
สายยางวัดระดับน้ำ
ตามนี้นะครับ โอ้สบายดีครับผม ใช่ครับผม เต็มรูปแบบด้วย ผลิตภัณฑ์มวลหกพร้อมกับส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มนะครับเนาะ พี พี Coffee พี พี โกโก้ ครีมกันแดดแล้วก็ในส่วนสบู่ฮันนี่โซฟครับรวมไปถึงในส่วนของที่เป็น คอลลาเจนและพี่น้องเด้อนะครับ อย่าลืมเลยพี่น้อง
สายยางวัดระดับน้ำนะครับ อ่า เออถูกแล้ว
ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่สามแปด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออนี่แบบนี้แหละห้าเมตรสิบห้าเมตร
ครับสิบห้าเมตร นะครับก็จะเป็น
นี่นะครับ
สายยางเนาะสายยางที่เอาไป
อืม
ในส่วนของวัดระดับใส่น้ำนะ
วัดระดับน้ำ
มีจากว่าจะเป็น ดีเซลหรือว่าตัว
นี่นะครับก็จะเป็น สายยางนะครับวัดระดับน้ำนะครับจำนวนห้าเมตร
ทีนี้เขามากันสองคนนะครับมากับหมวดฟื้นเดอร์ครับพี่น้อง
อืม ครับสวัสดีครับ
อยู่ดีสบายนะครับฝากพี่น้องมาเยี่ยมมายามช่องหมวดฟื้นเดอร์
ครับ ครับขอบคุณละลายนะครับ
ด้วยนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ฝากไปให้กำลังใจในช่อง
อืม อืม
มนโอม Channel ป้าแตน Channel นะครับพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจที่ ของ
นี่ครับวันนี้ก็สิบเก้าเมตร สิบแปดเมตร สิบเจ็ดเมตรสิบหกเมตรสิบห้าเมตรสิบสี่ สิบสาม สิบสองสิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด ห้า สี่ สิบห้าเมตร เออสิบห้าเมตรพอ อืม นะครับจำนวน สิบห้าเมตรนะครับ สายยาง เอาไปใช้ วัดระดับน้ำนะครับวัดระดับน้ำ เพราะว่าสำหรับคอมพิวเตอร์นั้น ตอนนี้ ยังใช้การไม่ได้นะครับคอมพิวเตอร์ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นสายยาง เพื่อวันนี้เราก็จะ เทพื้นปูนนะครับหน้า ศาลาหอพระนะครับ บริเวณ หน้า ลานหน้าองค์ปู่ปริจิตรนาคราชนะครับ โคกหนองนา บ้านจำปาดงเหนือหมู่หกตำบลกุดละคำอำเภอ วานรนิวาสจังหวัดสกลนครตอนนี้เราก็มาซื้อสายยางเพื่อไปใช้ในการ วัดระดับน้ำนะครับจำนวนสิบสองเมตรนะครับสิบสองเมตร อ่านะครับสิบสองเมตรมาตรฐานนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ร้านนะครับ ยังอยู่ร้านจำหน่ายวัสดุ ครับวันนี้ก็แถมตลับเม็ดนะครับ อันนี้ก็แถมตลับเม็ด ตลับเล็บตลับเม็ดนี้ก็มอบให้
โอ้ได้เลยโห
นายพันนะครับนายพัน
เอาเลยโห
เอาไปให้นายพลนะครับ
ฝากกล้องไปกับทางผู้เด้อ
นะครับเราก็จะไปรับไวเมดนะครับด้านหลังร้าน ไวเมดมีความยาว ห้าสิบเมตรนะครับกว้าง สองเมตร ความถี่ความห่างนะครับของ ตารางไวเมตรนี่ก็ ไม่เกินยี่สิบเซนนะครับไม่เกินประมาณสิบห้าเซน ตอนนี้เราก็ มา ถึง หลังร้านแล้วครับหลังร้าน นี่นะครับหลังร้าน หลังร้านอันนี้ก็จะเป็น วัสดุนะครับเคยมาเอาตรงไหนเนาะนะครับไวเมด ไวเมดเคยมาเอาอยู่แถวนี้ละ อืม อ้าวเห็นแล้ว
คือบ่เอารถชักแต่งเอาตั้งแต่อยู่ข้างนอก
นี่นะครับไวเมตร ยาวสองเมตร กว้างสองเมตร ยาวห้าสิบเมตร ตาข่าย ความถี่ประมาณ ไม่เกินยี่สิบเซน อันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บไวเมตรนะครับไวเมตร ที่เราจะเอาไปเทพื้น บริเวณตรงหน้าลานปู่วันนี้นะครับวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่เนาะสิบสี่นะครับสิบสี่ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้กำลังรอรถนะครับรอรถ รอรถจาก ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ ตอนนี้ไทยบ้านนอกเด้อกับหมวดฟื้นเด้อนะครับก็มา ติดต่อนะครับรับไวเมดนะครับที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริธรรมโฮมช็อปนะครับ เซ็นเตอร์นะครับที่ ถนน ทางหลวงแผ่นดินนะครับสอง สองสองเก้า อีกประมาณสองกิโลก็จะถึงบ้านม่วงนะครับ พีเดอร์อยู่พีเดอร์ไวเมดนะ รับโทรศัพท์ ปิดแล้วล่ะเมื่อกี้นี่ นี่นะครับสำหรับ นะครับที่ซับไวเมตนะครับตอนนี้เราอยู่นะครับหลังร้านนะครับสิริธรรม โฮมช็อปนะครับ นะครับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ฝากกดติดตามช่องหมวดบุญด้วยนะครับสวัสดีครับ